พูดถึงเรื่องนี้ต้องขออนุญาตเถอะ
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณไปร้องกับกรมควบคุมโรคซึ่งมีสำนักงานควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ว่าคุณพิธาเนี่ยทำผิดพรบ
ค่ะ
เรื่องการควบคุมโฆษณาเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
นั่นก็คือมีการเอ่ยชื่อ สุรา ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอทางออนไลน์เน้นย้ำว่าไม่ได้ออกเรื่องเล่าเช้านี้นะ
ค่ะ
ออกในออนไลน์เนี่ยน้องไบร์ท
คือระบุว่าคุณพิธาพูดถึงนโยบายสุราก้าวหน้า แล้วก็พูดถึงรสนิยมการดื่มของตัวเอง อันนี้คุณศรีสุวรรณบอกนะคะ แล้วคุณพิธาก็พูดชื่อยี่ห้อ แล้วก็ลักษณะคือเหมือนกับเชียร์สุราชุมชนที่ตัวเองดื่มเนี่ยหลายยี่ห้อเลย คุณศรีสุวรรณก็เลยไปร้องว่าเข้าข่ายเป็นการโฆษณาต้องห้ามตามกฎหมาย
แล้วก็บอกถึงขนาดว่านี่อาจจะถึงขั้นปฏิบัติการ ตกม้าตายไม่ถึงฝั่งฝันนายกรัฐมนตรีนะ
ใช่ มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่มันอาจจะเป็นกรณีที่ทำให้คุณพิธาตกม้าตายได้นะ เพราะว่าถ้าคุณพิธาโดนจำคุกในเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะรอลงอาญา แต่คุณสมบัติของรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ว่าต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก
ถึงแม้
ดังนั้นสมมุติคดียังไม่สิ้นสุด หรือมีการรอการลงโทษ เว้นแต่ความผิดอันได้กระทำโดยประมาท เป็นความผิดลหุโทษ หรือความผิดฐานประมาทอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณศรีสุวรรณตีความแบบที่มีการเอ่ยชื่อ เป็นการโฆษณา ขณะที่หลายท่านที่ติดตามก็มองในมุมกลับกันอันนี้ผมเป็นคนกลางนะ มองในมุมกลับกันก็คือว่าไม่ได้ต้องการจะโฆษณาให้สุรายี่ห้อไหนยังไง และถ้าพูดถึงเฉพาะสุรายี่ห้อไหนแล้วโฆษณา ไอ้ที่มันหมดตลาดเนี่ยมันไม่เฉพาะสุราที่พูด ไอ้สุราพื้นบ้านเนี่ยหมดตลาดกันแทบจะทุกยี่ห้อเลยตอนนี้
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดนโยบาย
ค่ะ
ของพรรคการเมืองหรือว่าที่รัฐบาลจะเข้ามาดำเนินการ และมีการพูดถึงขนาดว่าจะมีการพิจารณาทบทวนเรื่องกฎหมายด้วยเพราะการไปห้ามโฆษณาแบบเด็ดขาดทำให้ทุนขนาดใหญ่เนี่ยได้เปรียบ ขนาดที่สุราพื้นบ้านไม่มีโอกาสอันนี้ก็เป็นมุมมองท่านผู้ชม แต่ที่น่าสนใจ เท่าพิภพลิ้มจิตรกรเมื่อวานนี้ว่าที่สสก้าวไกลซึ่งผลักดันสุราก้าวหน้าเคยทำคราฟต์เบียร์แล้วโดนจับน้องไบรท์
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานมีภาพนี้ปรากฏออกมานะคะ
ก็มีการบอกเล่าเรื่องราวท่านผู้ชมโดยสรุปก็คือไปเปิดใจกับต๊อดปิติภิรมย์ภักดี
ค่ะ
เราไม่ต้องอธิบายขยายความนะว่าคือใคร คนต๊อดเดียวบอกสนับสนุนนะ
ใช่ค่ะ
ขณะที่คุณ เท่าพิภพ บอกว่าเป็นดีลไม่ลับ
ดีลรักที่ไม่ลับ
ขณะที่บอกข้อสำคัญข้อแรกที่พูดคุยกันคืออะไรรู้ไหมไอ้ห้ามโฆษณานี่แหละน้องไบรท์เท่าพิภพนี่บอกว่ายังไง เท่าพิภพนี่บอกเลยน้องไบรท์หาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
บทสนทนาหน่วยงานบางหน่วยงานแรกเลยนะ ที่ออกกฎมาด้วยตัวเอง
แล้วก็ตั้งให้ตัวเองเป็นผู้บังคับใช้กฎนั้นน่ะ หลัง
เราต้องรู้ใช่ไหมว่าหน่วยงานไหน
ค่ะ
ออกกฎเอง ตั้งเป็นผู้คุมกฎเอง แล้วพอพูดถึงตรงนี้คุณเท่าพิภพบอกทั้งคุณต๊อดกับคุณเท่าพิภพสบถมาพร้อมเพรียงกัน
นี่มันประเทศอะไรกันวะเนี่ย มันเป็นเรื่องแปลกมากๆคุณเท่าพิภพบอกมันไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
อ่ะนี่ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ตามดูกันต่อไปนะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบรท์ คือถ้าจะมองเรื่องเป๊ะเรื่องชื่อ แต่ขณะเดียวกันสาระหลักเนี่ยมันเป็นการพูดเกี่ยวกับการผลักดันนโยบายที่ถ้าเป็นรัฐบาลจะดำเนินการ1 2 3 4และการที่ไม่เผยแพร่ ห้ามโฆษณาเด็ดขาดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นการปิดกั้น สุราก้าวหน้าหรือสุราพื้นบ้าน
ค่ะ
ไม่เฉพาะการปลดล็อกประกาศกรมสรรพสามิต
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นแหละเดี๋ยวรอดูกันต่อท่านผู้ชม